รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี ร่วมกับ บริษัทคารวะหกจำกัด เสนอ มาดามตวงฟู้ดเซเลบ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการมาดามตวง ฟู้ดเซเลบค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักเรื่องราวของอาหารทั่วทุกมุมโลกค่ะ เพราะว่าเรื่องราวของอาหารเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่การกินนะคะ แต่ยังหมายถึงไลฟ์สไตล์เทรนด์แล้วก็ taste ค่ะ ในช่วงมาดามตวง REFRESH ค่ะ มาอัปเดตเรื่องราวของอาหารกันอีกนิดนึงนะคะ
ช่วงมาดามตวง REFRESH สนับสนุนโดยไทยยูเนียนกรุ๊ป
วันนี้ค่ะมาดามตวงมีเรื่องราวของหมูอุดอุดมาฝากคุณผู้ชมนี่แหละค่ะ ใครชอบกินหมูยกมือขึ้น คุณผู้ชมค่ะหมูเนี่ยนะคะต้องบอกเลยเป็นสัตว์ที่เราสามารถจะทานได้ทั้งตัวเลยค่ะ ตั้งแต่หัวยันหางค่ะ แล้วก็คนไทยนะคะเราชอบทานเนี่ยคากิคากิใครชอบบ้างค่ะ มาดามตวงสุดโปรดเลยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมสำหรับชิ้นส่วนของหมูต่างๆเนี่ยค่ะในเนื้อเรื่องของเนื้อหมูค่ะ คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าส่วนไหนของหมูเหมาะสำหรับการทำอาหารประเภทอะไร แล้วตรงไหนเขาเรียกว่าสันคอหมู ตรงไหนเขาเรียกว่าคอหมูย่าง ตรงไหนสันนอก ตรงไหนสันใน เอางี้ค่ะ ง่ายๆนิดเดียวค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สันคอหมูค่ะ จะเป็นเนื้อหมูค่ะ ที่จะมีมันแทรกค่ะ สันคอหมูก็อยู่บริเวณไหล่หมูเนี่ยค่ะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า shoulder ค่ะ ตรง shoulder เนี่ยก็จะมีกล้ามเนื้อแล้วก็ยังมีไขมันแทรกในเนื้อนะคะ ก็อร่อยค่ะ อันนี้เนี่ยเอาไปผัดก็ได้ ไปต้มก็ได้ค่ะ ตุ๋นก็ได้ค่ะ ส่วนคอหมูย่างของเราค่ะหลายท่านคิดว่าคอหมูย่างทำจากสันคอหมูนั่นนั่นนั่นเนาไม่ใช่เลยค่ะ คอหมูย่างก็คือส่วนของเหนียงคอแถวๆนี้ละค่ะ ตรงนี้ละค่ะมีไขมันมากๆเลยค่ะ ส่วนสันในหมูค่ะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า tenderloin หรือว่า fillet ค่ะ ก็จะเป็นเส้นค่ะ อยู่บริเวณสันหลังหมูเนี่ยจะมีเส้นสองเส้นเล็กๆ ที่เรียกว่าไม่มีไขมันค่ะ เป็นหมูสันในเนื้อนุ่มๆค่ะ เอามาย่างก็อร่อยค่ะ หรือว่าจะเอามาผัดก็ได้นะคะ เป็นหมูสันในเหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบความมันค่ะ หมูสันนอกค่ะ ส่วนใหญ่ทั่วไปก็นิยมกันนะคะ สันนอกเนี่ยก็จะเป็นชิ้นส่วนที่ติดกับซี่โครงหมูค่ะ สันนอกอาจจะติดมันหรือไม่ติดมันก็ได้นะคะ อยู่ที่การตัดแต่งค่ะ คุณผู้ชมก็เลือกเอา แต่หมูสันนอกเนี่ยสำหรับมาดามตวงคิดว่าเวลาที่เอาไปผัดเนี่ยหมูสันนอกเนี่ยความ แข็งกระด้างจะมีมากกว่าเจ้าหมูสันคอเนี่ยค่ะเพราะว่าหมูสันนอกตรงนี้ถ้าตัดไขมันออกค่ะก็จะได้เนื้อที่มันไม่ค่อยมีมันการเลือกซื้อเนื้อหมูใช่ไหมคะคุณผู้ชมดูจากความชุ่มชื้นบนก้อนเนื้อหมูค่ะจะมีไขมันให้เห็นว่ามันมีความมันความเงาอยู่นะคะแต่ถ้าสีเนี่ยก็ควรเลือกสีชมพูอ่อนๆค่ะแต่บางท่านเนี่ยเห็นหมูโอ้โหแดงแป๊ดดูแล้วน่ากินก็พึงระวังนะคะเพราะว่าเขาเลี้ยงหมูเนี่ยอาจจะใส่สารที่กระตุ้นให้เนื้อหมูเนี่ยมีสีเข้มขึ้นก็ได้ค่ะเพราะว่าเชื่อไหมคะว่าสายตามนุษย์เราเนี่ยมักจะถูกดึงดูดและถูกภาพลวงตาจากสีแดงต่างๆนี่แหละค่ะและก็เรื่องของหมูหมูนะคะมันไม่หมูอย่างที่คิดใช่ไหมคะก่อนที่จะทำเมนูอะไรเนี่ยเลือกให้ถูกนะคะและคุณจะได้เมนูที่อร่อยสมใจอยากเลยค่ะเรื่องที่สองของมาดามตวง REFRESH ค่ะจะเป็นเรื่องราวของแอปเปิลค่ะฝรั่งเขาบอกว่าทานแอปเปิลวันละหนึ่งลูกเนี่ยชีวิตจะยืนยาวมาดามตวงเชื่อค่ะเพราะว่าในแอปเปิลเนี่ยค่ะมีวิตามินมากมายนะคะคุณผู้ชมเคยเห็นแอปเปิลใช่ไหมคะแอปเปิลเนี่ยมีถึงสี่สีด้วยกันค่ะแอปเปิลสีแดงเขาบอกว่าเป็นแอปเปิลที่มีวิตามินซีสูงที่สุดค่ะแล้วก็เป็นแอปเปิลที่มีประโยชน์มากที่สุดค่ะแอปเปิลสีเขียวค่ะเป็นแอปเปิลที่เปลือกหนาใช่ไหมคะแล้วก็เนื้อแน่นค่ะแอปเปิลสีเขียวมีความเปรี้ยวค่ะแล้วก็แอปเปิลสีเขียวยังมีกากใยสูงอีกนะคะส่วนแอปเปิลสีเหลืองค่ะคุณผู้ชมเคยเห็นไหมคะในแอปเปิลสีเหลืองเนี่ยค่ะเขาบอกว่าช่วยล้างสารพิษที่สะสมในตับออกจากร่างกายได้ค่ะและประเภทที่สี่ค่ะแอปเปิลสีชมพูค่ะช่วยให้ผนังหลอดเลือดแข็งแรงค่ะและยังช่วยเรื่องการลดเลือดออกตามไรฟันเนี่ยค่ะโอ้โหขาดวิตามินแน่ๆเลยเลือดออกตามไรฟันทานแอปเปิลสิคะและในแอปเปิลสีชมพูค่ะเขาบอกว่ามีวิตามินซีสูงถึงหนึ่งในสี่ส่วนของวิตามินที่มนุษย์ต้องการในแต่ละวันค่ะและหลายท่านใช่ไหมคะเคยได้ยินแล้วว่าเวลาปอกเปลือกแอปเปิลแล้วไม่อยากให้ดำเราไปแช่น้ำเกลืออันนั้นถูกต้องค่ะถ้าคุณไม่อยากให้แอปเปิลดำนะคะแต่มาดามตวงขอบอกนิดนึงค่ะแอปเปิลหวานๆปอกเปลือกสดๆแล้วก็ใส่เข้าปากได้วิตามินเต็มอิ่มและรสชาติก็ยังดีๆค่ะและใครจะไปเชื่อว่าแอปเปิลสามารถที่จะทำอาหารคาวได้ใช่ไหมคะจริงๆแล้วของฝรั่งเนี่ยมีเมนูหมูซอสแอปเปิลก็มีค่ะแต่วันนี้ค่ะมาดามตวงขอนำเสนอเมนูแบบสไตล์เอเชียเอเชียค่ะจะเป็นอะไรช่วงหน้าห้ามพลาดในช่วงมาดามตวง Cuisine ค่ะพักสักครู่เดียวค่ะ การเดินทางสุดพิเศษกำลังเริ่มขึ้นกับร้านอาหารร้านแรกในชีวิตที่รวบรวมความรักและความฝันไว้ที่นี่ กับเมนูอร่อยได้คุณภาพโดยวัตถุดิบชั้นเลิศเกรดพรีเมียม พิถีพิถันทุกขั้นตอนการปรุง เสมือนมาทานอาหารที่บ้านมาดามตวง และจิบชายามบ่าย บรรยากาศสวยๆ พร้อมกับเบเกอรี่สไตล์โฮมเมด เมนูแปลกใหม่ Black Magic ขนมปังดำ เนื้อนุ่มไส้ชีส เค้กลอดช่องน้ำกะทิอบควันเทียน ปลาซีบีมสดจากฝรั่งเศส อบราดซอส lemon butter เปิดให้สัมผัสแล้ววันนี้ที่โรสแมรี่ by มาดามตวง ทองหล่อซอย สิบเอ็ดโรสแมรี่ by มาดามตวงค่ะ
มาดามตวงฟู้ดเซเลบ